หิมะตกนะคะ ที่เมืองฮาร์บินวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ เรามาโชคดีมากเลย เรามาถึงเมื่อคืนเช้านี้ได้เจอหิมะตก โชคดีมากเลยค่ะ หิมะ หิมะตกค่ะ ว้าย เข้าลูกตาเลย โอ้ หนักมาก เออ ว้าว ว้าว ตกหนักมาก ฉ่ำเลย ดีมหันมาดิดีม <laughs> เห็นอะไรไหมเนี่ย อ๋อ ไปถ่ายกัน เออ โย หิมะตกนะคะ หิมะตก ปะทะหิมะ ว้าว โอ้ย โอ้
奶糕、酸奶糕、哈尔滨特产酸奶糕、广东打卡的酸奶糕、咱家最正宗的酸奶糕，正宗的酸奶糕就是一滴水都不加。
อ้าว หิมะนะคะ หิมะที่ตกบนรถ